คัน POWER MAXX ครับ คัน POWER MAXX
POWER MAXX นะครับ สาย RPG นะครับ มาแล้วครับล่อนมาแล้วน่าจะเป็นโฉมเหมือนเดิม
สวย thank you thank you เอาละครับ
เฮ้ยเล็กกว่าเล็กกว่าของผม
คัน POWER MAXX ครับ
จริงๆแล้วคัน POWER MAXX นี่เป็นคัน light pop นะครับ
ครับแต่พอดีไม่มีให้ป๊อปนะตอนนี้
ตอนนี้ฝนมันมา <laughs> หน้าดินนะ มาอีกหนึ่งตัวสวยๆนะครับ
นักตกปลาทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมกับงานมหกรรมอุปกรณ์ตกปลาที่ใหญ่ที่สุดของปลายปี 2019 Thailand Fishing Expo ครั้งที่ 7 วันที่ 5-8 ธันวาคมนี้ ณ เซ็นทรัลบางนาชั้นใต้ดิน งานนี้นักตกปลาจะได้พบกับแบรนด์สินค้าชั้นนำเหล่านี้ TRY A-Can Blackfish KTN กอน Fishing โอฮาโสพลรัวเมเกอร์มอกโกเล่วันโดล่าแฮคเกอร์เบอรี่ BPO ต้นน้ำ Fishing พนง JK โอเชียนสเลเยอร์พีดิวกบสกลคิดไบโอนิกขนมบิ๊กฟิชสปอร์ตยูโรกระสูตรโพโอซาก้าจ่าออฟฟิชชิ่ง PSB อันลัวดากุซ่าโอเวนซีลิกเกอร์ที่จะมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษส่งท้ายปี ถ้าคุณคือนักตกปลาบอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาด